สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูณัฐจิราทองงาม หรือเรียกสั้นๆว่าครูเตยก็ได้นะคะ ครูมาจากโรงเรียนชุมชนวัดบางโค แม่นางวิทย์อุปการี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ราชาธิราช ตอนสมิงพระรามอาสา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเตยอีกครั้งนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ถูกต้องแล้วค่ะ เราเรียนเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนความรู้ว่าใน อี พี ที่หนึ่งนั้นเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างนะคะ อี พี ที่หนึ่งนั้นนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราเริ่มเรียนในส่วนของประวัติความเป็นมา และตัวละครสำคัญต่างๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสมิงพระราม กามณี พระเจ้ากรุงจีน หรือพระเจ้ากรุงต้าฉิงนะคะ หรือว่าพระเจ้าฝรั่งมังค้องที่เป็นผู้ครองนครอังวะนั่นเองนะคะนักเรียน แต่สำหรับ อี พี นี้หรือว่า อี พี ที่สอง สัปดาห์ที่สอง ที่เราจะเรียนเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานะคะ เราจะไปเรียนในส่วนของเนื้อหาที่เป็นเนื้อเรื่องย่อนะคะ แล้วก็สาระสำคัญจากเรื่องราชาธิราชนั่นเองค่ะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องย่อราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา พระเจ้ากรุงต้าฉิงแห่งประเทศจีนยกทัพมาล้อมกรุงอังวะ ต้องการให้พระเจ้ามนเทียนทองออกไปถวายบังคม และขอให้ส่งทหารม้าออกมาขี่ม้ารำทวนต่อสู้กันตัวต่อตัว กับกามณีทหารเอกของเมืองจีน ถ้าฝ่ายกรุงรัตนปุระอังวะแพ้ ต้องยกเมืองให้แก่ฝ่ายจีน แต่ถ้าฝ่ายจีนแพ้จะยกทัพกลับทันทีพระเจ้ากรุงรัตนปุระอังวะประกาศหาผู้ที่จะอาสาออกไปรบกับกามณี โดยมีข้อเสนอว่าถ้าสามารถรบชนะกามณีทหารเอกจากเมืองจีนได้ จะโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราช และแบ่งสมบัติให้กึ่งหนึ่ง เมื่อสมิงพระรามทราบข่าวก็คิดตรึกตรองว่าหากจีนชนะศึกครั้งนี้ จีนคงยกทัพไปตีเมืองหงสาวดีของตนต่อไปแน่ ควรคิดป้องกันไว้ก่อน จึงอาสาออกรบ แม้แรกๆเกรงว่าการอาสารบครั้งนี้จะเป็นหาบสองบ่าอาสาสองเจ้าก็ตาม โดยขอพระราชทานม้าฝีมือดีตัวหนึ่ง และได้เลือกม้าของหญิงม่าย สมิงพระรามนำม้าออกไปฝึกหัด ให้รู้จักกับทำนอง จนคล่องแคล่วสันทัดดี พร้อมทั้งทูลขอเหล็กและตะกรวยผูกข้างม้าไว้ในระหว่างรบ สมิงพระรามเห็นว่ากามณีเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการลบเพลงทวนเป็นอย่างมาก ซ้ำยังสวมหุ้มเกราะไว้แน่นหนา สมิงพระรามจึงใช้อุบายว่าให้แต่ละฝ่ายแสดงท่ารำให้อีกฝ่ายรำตามก่อนที่จะต่อสู้กัน ทั้งนี้เพื่อที่จะคอยหาช่องทางที่จะแทงทวนให้ถูกตัวกามณีให้ได้ เมื่อได้หลอกล่อให้กามณีรำตามในท่าทีต่างๆ จึงได้ใช้ช่องใต้รักแร้กับบริเวณเกาะซ้อนท้ายหมวกที่เปิดออกได้ สมิงพระรามจึงหยุดรำ และให้ต่อสู้กันโดยทำทีว่าสู้ไม่ได้ ขับม้าหนีของกามณีจนเหนื่อย เมื่อได้ทีก็สอดทวนแทงซอกรักแร้ แล้วฟันย้อนกลับเกราะตัดศีรษะของกามณีจนขาด แล้วเอาขอเหล็กสับใส่ตะกรวย โดยไม่ให้ตกพื้นดิน นำมาถวายพระเจ้ามนเทียนทอง เมื่อฝ่ายจีนแพ้พระเจ้ากรุงจีนก็สั่งให้ยกทัพกลับตามที่สัญญาไว้ พระเจ้ามนเทียนทองพระราชทานตำแหน่งมหาอุปราช และพระราชธิดาให้เป็นบาทปริจาริกาแก่สมิงพระรามอาสาตามที่ได้รับสั่งไว้
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม จากเนื้อเรื่องย่อนักเรียนจะเห็นได้ว่าพระเจ้ากรุงจีนใช้กำลังทางทหารรุกรานและยื่นข้อความประสงค์เรียกร้องข่มขู่ด้วยกำลังทางทหาร ให้พระเจ้าฝรั่งมังค้องปฏิบัติตาม ซึ่งในอดีตการครอบครองและขยายอาณาเขตแดนการปกครองจะใช้กำลังเข้ายึดค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า ราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานั้น มักนิยมนำไปแสดงเป็นมหรสพ นำไปแสดงเป็นละครพันทาง ทั้งนี้เพราะเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา มีความสมบูรณ์ด้วยอรรถรสของเนื้อเรื่อง ทั้งการร่ายรำที่สวยงาม เพลงและดนตรีที่ผสานการสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอย่างกลมกลืนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อเรื่องย่อและประวัติความเป็นมาของเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองมาลองดูข้อสอบที่ใช้ในการสอบในระดับชั้นม หนึ่ง กันค่ะ ว่านักเรียนจะทำได้หรือไม่
ตัวอย่างข้อสอบ ครั้นจะรับอาสาบัดนี้เล่า ก็เหมือนหาบสองบ่าอาสาสองเจ้า หาควรไม่ ข้อความที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้เป็นโวหารชนิดใด กอไก่ อุปมาโวหาร ขอไข่ อุปลักษณ์โวหาร คอควาย สาธกโวหาร และงองู สัทพจน์โวหาร มาร่วมคิดไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ครูขอเฉลยนะคะ ตอบกอไก่ อุปมาโวหาร เปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยข้อความนี้มีความหมายก็คือ สมิงพระรามที่ทำงานรับใช้พระเจ้าราชาธิราชแห่งกรุงหงสาวดี แล้วยังจะมาทำงานให้กับพระเจ้าฝรั่งมังค้อง แห่งกรุงอังวะ ในฐานะเชลยศึกอีกจึงไม่ควร เปรียบเสมือนการหาบของไว้สองบ่านั่นเองค่ะ
ค่ะนักเรียนหลังจากเราเรียนจบไปแล้วนะคะ เราก็ต้องลองทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ถูกไหมคะ เข้าไปทำแบบฝึกหัดได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ ครูเตยรอตรวจอยู่นะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้เรียนเนื้อเรื่องย่อจากเรื่องราชาธิราช ตอนสมิงพระรามอาสาไปแล้ว เราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าตอนนี้นะคะ ตัวละครสำคัญแต่ละตัวเนี่ยมีบทบาทนะคะ และเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร ทีนี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนในส่วนของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา อี พี สาม กันค่ะ คอยติดตามและทบทวนเนื้อหาในวันนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ในครั้งหน้าเวลาที่เราเรียนราชาธิราชสมิงพระรามอาสา จะได้เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูเตยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ